ขี่กันยังไงนะครับวันนี้ ขี่กันจนกะโหลกพัง
แม็กสี่สิบหก เนี่ยแม็กกะโหลกไปแล้ว
แล้วแล้วดูสภาพคนข้างหลัง
เรียบร้อย
โอ้โห
ไม่ไหวต้องหยุด
อันนี้ในนั้นกะโหลกเป็นยังไงนะ ไม่หมุนเลย
พังครับ
ถ่ายตรงนี้เลยเหรอ
นี่ขยับ
อายุเท่าไหร่กระโหลกพังเลยอ่ะ
ได้แต่ถอยหลัง
ไม่ได้เลยอ่ะ
วิ่งกระโหลกพังเลย
กะโหลกพังได้แต่ถอยหลัง
อายุเท่าไหร่นะเราน่ะ
อันนี้เกิดอะไรขึ้น
อันนี้อันนี้
เร็วทะลุไมค์
ตอนเร็วทะลุไป
โอ้โห
ความเร็วทะลุไมค์
เร็วทะลุมาจริง
นี่นี่แล้วดูนี่
ไมค์แม่งทะลุไปเลย
ๆนี่อะไรครับ
หักครับหักขาเลย
ทะลุเหมือนกัน
นี่
สามหกศูนย์หัก โอ้โห
โอ้โหอันนี้เราเปลี่ยนชื่อดีกว่าบรรลัย
นี่
cycling
เปลี่ยนชื่อทีมเป็นบรรลัย cycling
วันนี้คือวันชิบหายจริงๆเลย พังทุกอย่าง ขึ้นครับ
อ่าตัวยึดขาไม้หักครับ อ่า ช่วงช่วงที่กำลังจะ sprint กันกลุ่มกำลังแบบเลิกลักเลิกลักอะฮะ เด้งออกมา
มีก็มีสายคล้องใช่ไหม
เออ
แล้วแล้วมันห้อยอย่างนี้
อ๋อ ยังดีนะมีสายคล้องไว้
อย่างนี้ แล้วมันลงมานี้ แล้วมันชนชนชนล้อเด้งมาตึ้งตึ้งแล้วก็ เนี่ยก็เฮ้ยดึงไม่ออก
คืออะไรหูฟัง
หูฟังค่ะ
ก็วันนี้ไง
วันนี้วันนี้เมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ของป๊อกอ่ะ
ของป๊อกเขา
หูฟังหัก after shock หัก
after shock หัก อืม
ตั้งแต่ตอนที่สะพานก่อนออกเลยบอกหัก
วันนี้เป็นกันทั้งทีมเลย
เออ
โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหมีมีความพังมากๆเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆ พังอยู่ตลอดเลยนะ ก็เลยมีไอเดียนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจักรยานนะเราขี่ไปเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันก็โอเคมันก็ห้ามไม่ได้แหละที่มันจะมีเกิดการเสียหายนะครับ แต่ว่าบางอย่างนะครับเราก็ป้องกันได้ หรือบางอย่างเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องพังนะครับ วันนี้ก็เลยเอาประสบการณ์ความรู้เท่าไม่ถึงการในอดีตนะครับ เรื่องเกี่ยวกับจักรยานนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยมาฝากกันแล้วกันนะครับผมเอาล่ะก่อนที่จะเริ่มนะครับ เพื่อนๆมีประสบการณ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับอาจจะความรู้เท่าไม่ถึงการ เรื่องเกี่ยวกับการซ่อมจักรยานนะครับ หรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดจากจักรยานนะครับ กับอุปกรณ์ต่างๆ ก็ลองแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆได้เลยนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับวิธีการไขน็อตต่างๆ หรือสเต็มต่างๆนะครับ บางทีแล้วนะครับถ้าเราเกิดทำไม่ถูกเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เราทิ้งน้ำหนักเยอะๆในช่วงข้างบนนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาที่ไขน็อตต่างๆนะครับ ที่สเต็มตรงนี้นะครับ เราก็ควรที่จะไขเป็นกากบาทนะครับ ไขข้างบนขวาอาจจะเป็นล่างซ้ายแล้วก็ บนซ้ายล่างขวาอะไรสลับกันไปเป็นกากบาทแบบนี้นะครับเพื่อจะให้มันค่อยๆบีบพร้อมกันนะผมก็เคยนะครับแบบไขไล่ไปทีละตัวแบบนี้นะครับตอนสมัยที่เล่น dirt jump ใหม่ๆนะครับก็ทำให้นะครับเราไอเนี่ยถูกบีบมากเกินไปนะครับจนตัวเรียกได้ว่า stem ตัวนี้นะครับเกิดเกิดการร้าวขึ้นมาได้นะครับผมก็ก็ยังโชคดีนะครับที่ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรมากมายแล้วก็นะครับใน part ของเสือหมอบเองก็ต้องระวังนะครับผมก็เคยนะครับขี่งานแข่งอยู่นะครับถนนขรุขระปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ เรียกว่าแฮนด์หมอบเนี่ยครับมันตกลงมาเลยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรา torque หรือว่าเราไขพวกนี้แน่นแล้วแต่ว่านะครับก็ยังสลิปอยู่นะครับวิธีการก็คืออย่าลืมใส่ carbon paste carbon paste คือหน้าตามันก็คล้ายๆกับ จาระบีแหละครับแต่ว่ามันจะมีเกล็ดข้างในเป็นเหมือนเป็นกระดาษทรายนะครับในตัวน้ำยาของเขานะครับเพื่อให้อุปกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะอุปกรณ์คาร์บอนนะครับมันสามารถที่จะมี friction แล้วก็ไม่ลื่นไถลนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดคาร์บอนเจอกับคาร์บอนก็ต้องเป็น carbon paste นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมเจอกันนะครับก็ต้องเป็นจาระบีนะครับก็เลือกใช้น้ำยาให้ถูกต้องแล้วกันนะครับและอีกอันหนึ่งครับที่ผมเห็นบ่อยมากเลยนะครับสายซิ่งเนี่ยบางทีไอ้ compression cap นะครับหรือว่าไอ้ตัวที่ โอเคห้องรกมากหาไม่เจอเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับสายซิ่งนะครับบางทีเราก็ใช้ compression cap แบบว่าสายเบานะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับมีหน้าที่ขยายปลอกข้างในให้มันแน่นติดกันนะครับแล้วก็บางทีนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว compression cap ที่เป็นสายซิ่งแล้วนะครับก็ต้องระวังนะเพราะว่าบางทีซางเราอาจจะสูงเกินไป แล้วก็ตัวที่ขยายนะครับมันอาจจะไม่ได้อยู่ในระยะที่ระยะบีบพอดีนะครับมันอาจจะมาอยู่สูงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็เรียกว่าทำให้ข้างบนเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ถูกบีบหรือว่าไม่มีแรงบีบมากจนพอนะครับก็ทำให้มันอาจจะหลวมหรือว่ามันอาจจะทำให้ตรงนี้ซางหักได้เลยนะครับ เวลาที่เราใส่ stem กลับคืนไปนะครับก็ไอตัวนี้ไม่ต้องไขแน่นซะจนเกินไปนะครับไขแค่ตึงๆมือนะครับแล้วก็มาไขสองตัวนี้นะครับ ตามสเปคของเขา นะครับไอตัวนี้เอาแค่ตึงๆมือพอนะบางคนเล่นไขตัวบนนะครับซะแน่นปักเลยนะครับสุดท้ายแล้วสองตัวล่างนี่ครับยิ่งไขเข้าไปก็ยิ่งโอ้โหไปกันใหญ่นะครับนะครับแน่นจนเกินไปนะครับ แล้วเป็นไงบ้างครับสงกรานต์ได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายเรามา อ่านคอมเมนต์กันนิดนึงดีกว่านะครับ เอาละในคอมเมนต์นะครับอุปกรณ์จักรยานนะครับคุณ เดนต์ นะครับก็บอกว่าผู้หญิงอย่างเราชุดจักรยานต้องจัดเต็มค่ะโอ้ คุณสุทธิพงศ์นะครับในวิดีโอสายกล้องสามร้อยหกสิบนะครับก็บอกว่าไว้รอเข้ากลุ่มโซนทูขับดีกว่านะครับไม่ต้องซื้อนะครับได้ภาพก็จริงนะครับใครมาปั่นกับเราแล้วก็จะมีวิดีโอนะครับเอาไว้ snap กันได้เลยนะ ก็ สำหรับกลุ่มที่ได้ปั่นนะครับโซน สอง ก็จะทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์หกโมงครึ่งก็เจอที่สะพานใครอยากจะมาปั่นด้วยกันก็ได้เลยนะครับที่สกายเลนครับ คุณกองส์นะครับสามหกศูนย์เป็นลูกรักผมเลย ลำบากนิดนึงตอน reframe นะครับ ส่วนแอปใน iOS ทำได้แค่ Full เอช ดี โฟร์ เค ต้องทำในคอมนะครับโอ้ล่ะครับโอเคเป็นความรู้ใหม่นะครับได้เลยผมปกติทำในคอมตลอดเลย แล้วก็ในวิดีโอสามหกศูนย์นะครับคุณโทนี่หว่องบอกว่าตกลงแล้วมันดีกว่า GoPro ยังไงก็ดีกว่าที่ว่ามันถ่ายได้สามร้อยหกสิบนะครับกล้อง GoPro ก็ถ่ายได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาทางด้านหน้านะครับหลักๆก็วัตถุประสงค์เพื่อที่จะเอามาถ่ายสามร้อยหกสิบองศานั่นเอง แล้วก็ในวิดีโอนะครับชื่อแบรนด์จักรยานอ่านผิดตลอดนะครับก็ก็ถามว่า Trinx นะครับ T R I N X นะครับอ่านว่าอะไรไงอันนี้มันอาจจะไม่ใช่แบรนด์ยุโรปนะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าอ่านว่า Trinx นะครับ ก็สำหรับใครที่รู้คำตอบก็ลองพิมพ์บอกกันได้นะครับ Trinx หรือว่า Trinx ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็หนึ่งคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันนะครับคุณสุกิตนะครับถามว่านอกเรื่องนิดนึงครับขอถามหน่อยว่าเวลาขึ้นโยกแล้วใบเสือหมอบ ดิสนะครับมันสีกับ ผ้าเบรกก็ถ้าเกิดว่าเวลาขึ้นโยกนะครับแล้วใบสีกับผ้าเบรกเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ควรนะเพราะว่าจริงๆเวลาที่เราขึ้นโยกเนี่ยแรงบิดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปบิดที่ตัวขอบด้านนอกมากกว่าที่ข้างในนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามันสีนะครับอาจจะเป็นที่หนึ่ง alignment อาจจะ ตัว ตัวคาลิปเปอร์เบรกอาจจะออกไปเยอะไปหรือว่าเข้ามาเยอะไปก็ได้นะครับก็ลอง set alignment ใหม่หรือไม่ก็ตัวจานเบรกอาจจะคดก็ได้นะครับยิ่งจานเบรกยิ่งใหญ่ก็มีความเป็นไปได้ว่ายิ่งคดได้ง่ายนะครับผม เอาละครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ใช้เวลาวันนี้อยู่ด้วยกันนะครับวันนี้ก็แวะเวียนมา นิดๆหน่อยๆอย่างรวดเร็วนะครับคิดถึงกันนะครับก็มีช่วงนี้ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีที่ค้างคาไว้รีวิวหลายอย่างเลยนะครับทั้งล้อทั้งยางทั้งอุปกรณ์ออกกำลังกายอีก สองสาม ชิ้นนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับทุกคนเจอกันครับสวัสดีครับ